สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอยู่แล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับอ่าต่อจากความเดิมคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยววันนี้นะฮะ มีคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับไม่ว่าจะทักเข้ามาหลังไมค์หรือว่าอ่าจาก Facebook นะครับ จาก YouTube อะไรต่างๆนะครับถามว่าอ่าบ่าวท๊อปนะครับใช้อะไรล็อกล็อกรากนะครับ ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังยังอยู่ในขอบข่ายของการ DIY นะครับก็คือวัสดุที่เรามีในพื้นที่เรานั่นเองนะครับตัวนี้บ่าวท๊อปมีก็คือนี่ฮะ จะเป็นก้านมะพร้าวนะครับ ก้านมะพร้าวใบสดเรานี่แหละครับซึ่ง หลักการของการล็อกรากก็คืออ่า ปกติจะบางคนใช้ไม้ไม้เสียบลูกชิ้นเนาะเขาหาก้านมะพร้าวไม่ได้หรือว่าหาวัสดุอื่นไม่ได้หรือว่าสะดวกขี้เกียจทำเขาก็จะใช้ไม้ลูกชิ้นนะครับไม้ลูกชิ้นนะครับก็จะแช่น้ำไว้แล้วก็มาล็อกอย่างเงี้ยฮะ ทำเป็นตัว เนี้ย แล้วก็เสียบล็อกเข้าไปนะครับซึ่ง ตัวนี้บ่าวท๊อปก็เคยใช้นะครับไม้ลูกชิ้นนะฮะแล้วก็บางบางทีมันเปราะมันหักนะครับมันมันมันก็ อ่าแล้วที่ประเด็นคือมันต้องซื้อด้วยนะครับตัวนี้เราเรามีในท้องที่เราอยู่นะครับเราก็จะเหลามาใช้นะครับซึ่งขนาดแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือขนาดของไม้ล็อกนะครับใช้ขนาดไหนเบอร์อะไรอันนี้อ่า ไม่ไม่รู้จะบอกว่าเป็นเบอร์อะไรเนาะแต่ว่าให้ดู อ่า ขนาดของรากเป็นหลักดีกว่านะครับเอาที่ว่า ล็อกเข้าไปแล้วมันอยู่นะครับเอาที่ว่าล็อกเข้าไปแล้วมันอยู่ไม่ทำให้รากเด้งขึ้นมานะครับไม่ทำให้ราก เด้งขึ้นมาอย่างเช่นตัวเนี้ย ถามว่าใหญ่ๆแบบเนี้ยเหมาะกับเส้นนี้ไหมเส้นนี้มันเล็กนะครับเพื่อนๆเนี่ยเส้นนี้มันเล็กเหมาะไหมมันก็อาจจะใหญ่เกินไปนะครับดูก็ได้อะ มันก็อาจจะใหญ่เกินไปถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับเนี่ยดูมันใหญ่เกินไปใช่ไหมเพื่อนๆตอนนี้เราก็ทำหลายๆไซส์ก้านมะพร้าวนะครับมันก็จะมีตรงโคนมันก็จะใหญ่หน่อยเราก็จะทำไว้สำหรับล็อกล็อกโคนรากนะครับส่วนตรงกลางนะครับเราก็จะทำยาวพอประมาณนะครับเอาไว้ล็อกประมาณกลางรากส่วนปลายรากนะครับเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเส้นเล็กๆแบบนี้ เนี่ย เส้นเล็กๆแบบนี้เราก็จะเอาไว้ล็อกประมาณปลายรากนะครับดูนะฮะเราก็จะไล่ไล่ล็อกมาอ่ะสมมติตัวนี้ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่เราล็อกไปแล้วนะครับตัวนี้เราล็อกไปแล้วอ่า แล้วก็ประมาณกลางเราก็อาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะฮะตัวที่เราทำกลางๆไว้นะครับ แล้วก็ใช้เล็บนะฮะใช้เล็บเล็บจิกแบบนี้ฮะ แล้วก็ช่องเราก็เอาประมาณให้มันพอดีกับ อ่า ขนาดของรากนะครับเราดูรากเส้นนี้เนาะเราก็ใส่ประมาณนี้ให้มันโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับซึ่งพวกนี้มันเป็นไม้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะรัดรากนะครับ เดี๋ยวเราลดน้ำไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ ผุไปเองนะครับผุ ผุไปเองเนาะ เมื่อรากมันโตนะครับ รากโตไม้พวกนี้มันก็จะผุไปเองนะครับอ่าตัวนี้ เราล็อกตรงกลางแล้วนะครับขนาดตรงกลางเนาะ อ่าล็อก ล็อกไล่ลงมา อ่าเสียบเข้าไปแบบนี้ง่ายๆนะครับ อ่าถ้าเราเห็นว่าตรงปลายมันยังใหญ่อยู่ เราก็อาจจะใช้ตัวนี้ได้นะครับบางเส้นถ้าสมมติว่ามันเล็กไปเราก็อาจจะใช้ตัวนี้นะฮะ เอาแค่หลักการก็คือเอาแค่พออยู่นะครับ พออยู่ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าล็อกเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นนะครับอ่าพออยู่เพราะว่าเราล็อกเรา control เขาไว้อยู่ก่อนนะครับให้มันเป็นทรงแบบนี้ก่อน แล้วเราก็เมื่อเราล็อกรอบต้นเสร็จไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราก็จัดทรงของมันไปแล้วก็เสียบลงไปเลย อ่า อ่ะแบบนี้แค่นี้ก็พออยู่แล้วครับเพื่อนๆอยู่แล้วอยู่แล้วนะฮะ อยู่แล้วตัวนี้ดูไปใหญ่ไปเนาะถ้าสมมติว่าเราใช้ตัวนี้จะดีกว่าไหมอ่าใช้ตัวกลางนะ อ่าใช้ตัวกลางดูขนาดของรากเนาะรากไม่ใหญ่เราก็ จิกไม่ต้องใหญ่มากนะครับเราก็ทำไม่ต้องใหญ่มากประมาณนี้ ให้มันใหญ่กว่ารากนิดนึงนะครับอ่าปักลงตรงกลางไปเลยอ่าเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยฮะ ตัวนี้นะฮะ ใหญ่นะฮะตัวนี้ใหญ่เกินไปเนาะ ได้ไหมก็ได้แต่ว่าตัวนี้มันก็ดูสวยงามกว่าเนาะแล้วก็ตัวนี้อาจจะผุเร็วกว่าตัวนี้นะฮะเพราะว่าตัวนี้มันใหญ่ไปนะครับเมื่อรากมันโตขึ้นมาไม้ก็จะผุพอดีนะครับเราเอาดูความเหมาะสมความ balance ของมันนะครับ อ่า เมื่อตัวนี้มันใหญ่ไปแล้วนะครับเราก็อาจจะไล่เบอร์เล็กของเรานะฮะ เนี่ย ไล่เบอร์เล็กของเรา ซึ่งมันจะเป็นปลายของก้านมะพร้าวแล้ว อ่ะ เสียบลงไป อ่ะมันก็ดูสวยงามนะครับ ที่บ่าวท๊อปบอกว่าเอาแค่พอประมาณพออยู่ก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่ง เมื่อเราล็อกรากเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ กลบดินนะฮะเรากลบดินไปรากมันก็ไม่ขยับแล้วนะครับเมื่อรากไม่ขยับนะครับพอรากมันแตกแขนงใหม่มันก็จะยึด ยึดดินไปนะครับพวกนี้มันก็ไม่ขยับอยู่แล้วนะครับแค่เราแค่ประคองให้รากมันอยู่เฉยๆนะครับหลักการของไม้ล็อกรากก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่า ยังอยู่บ่าวท๊อปก็ยังบ่าวท๊อปก็ยังตอบโจทย์ความ DIY ของชื่อช่องอยู่นะครับเพราะว่าเราก็จะใช้ตัว วัสดุเหลือใช้หรือว่าวัสดุที่เรามีอยู่นะครับพยายามเอามา DIY แต่ก่อนที่เราจะ DIY ได้นั้นนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่า หลักการของ ของการทำงานที่เราจะเอามาทดแทนกันนะครับที่เราจะเอามา DIY กันเนี่ย มันทำงานยังไงนะครับหรือว่า มันมีข้อจำกัดยังไงนะครับถ้าสมมุติว่า ต้องเป็น ไม้ล็อกเนี่ยต้องเป็นไม้จิ้มลูกชิ้นเท่านั้นไม่สามารถเป็นไม้อื่นได้เลยเพราะว่าถ้าเป็นไม้อื่นอาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้ทำให้รากเน่าได้อันนี้เราก็จะไม่ไม่หาสิ่งที่มัน ดี ไอ วาย ไอ วาย นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเอาแค่มาล็อกอ่ะตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดรากเน่าหรือว่าไม่ทำไม่ได้ทำให้เกิดรากเสียหายนะฮะเราก็เอามาล็อกได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นไม้จิ้มลูกชิ้นหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นไม้อย่างอื่นหรือเหล็กอะไรอย่างอย่างอื่นอย่างที่หลายๆคนทำหรือว่าอย่างที่ เราเคยทำมานะครับเราสามารถประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับเพื่อนๆอ่ะเราก็ลองเสียบเข้าไป ก็แค่นี้ครับเพื่อนๆ ตัวนี้โดน โดนมะพร้าวนะครับ อ่าแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับเนี่ย แค่นี้นะครับเพื่อนๆ อ่า วันนี้ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับพอดีอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่นะครับมีจักจั่นนะครับ จักจั่นร้องนะครับ อ่า โอเคนะฮะ ทีนี้เราก็จะล็อกไปเรื่อยๆนะครับจนเสร็จนะฮะด้วยมะพร้าวก้านมะพร้าวเรานี่แหละครับ แล้วก็กบด้วยดินนะครับรดน้ำให้ชุ่ม นะครับยกออกแดดได้เลยนะครับจากนั้นก็รอแค่ไม้เราเจริญเติบโตไปนะครับการวิธีการล็อกรากก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนวัสดุที่ใช้ล็อก ก็ประมาณนี้นะครับบ่าวท๊อปใช้ตัวนี้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะเอาไปลองใช้ดูก็ เอาไปใช้ได้นะครับบางคนถามว่าใช้เหล็กได้ไหม อ่าใช้เหล็กได้ไหมอ่าเหล็กเหล็กถามว่าได้ไหมก็แล้วแต่นะครับแต่บ่าวท๊อปไม่แนะนำเพราะว่าหนึ่งถ้าเป็นเหล็กจริงๆเลยไม่ใช่อลูมิเนียมเนาะมันจะเป็นสนิมเมื่อเหล็กเจอน้ำนะครับมันเป็นสนิมอยู่แล้วเมื่อเป็นสนิมนะครับมันจะทำให้กัดกินรากเรานะครับเมื่อรากเราโตไปนะครับเหล็กมันไม่ผุนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเหล็กมันไม่ผุเมื่อเหล็กไม่ผุรากมันโตนะครับมันก็จะรัดรากของเรานะครับเพราะว่าตัวนี้บ่าวท๊อปเคยทำแล้วนะครับสุดท้ายแล้วปล่อยไว้นานรากมันโตเกินนะครับ มันทำให้กินรากราก รากค่อนข้างจะบางเลยนะครับเป็นแผลนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับให้ใช้วัสดุที่มัน ย่อยสลายไปกับ กาลเวลาได้อย่างเช่นพวกนี้นะครับเมื่อมันโดนน้ำรดน้ำทุกวันทุกวันมันก็จะผุนะครับเมื่อผุไปนะครับมันก็จะ ย่อยสลายไปรากโตไปมันก็ไม่มีผลกับ รากไม้เรานะครับอ่ะอันนี้ก็คือเทคนิคดีๆอย่างหนึ่งที่บ่าวท๊อปใช้ดีแล้วก็เอามาบอกต่อนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆ ถือว่าเราได้แนะนำเพื่อนๆไปด้วยนะครับจะได้ ปลูกไม้ได้ถูกวิธีกันนะครับเลือกวัสดุใช้ได้ถูกวิธีกันนะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมกดติดตามไว้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้ติดตามเนาะหรือว่าชื่นชอบก็ติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของบ่าวท๊อปนะครับหรือว่าสงสัยอะไรอยากดูวิธีการทำแบบไหนนะครับลอง ลองอ่าคอมเมนต์มาได้มาได้นะครับถ้า ไม่เกินความสามารถหรือว่า เท่าที่บ่าวท๊อปมีความรู้ก็จะมา แนะนำจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้บ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ